สนุกคิด Yeah, yeah. That's right. Come on, come on, come on. สนุกวิทย์ ช่างคิด และช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
อืม ว่าแต่เรามาสายเนี่ยครูวิทยาจะว่าไหมเนี่ย
ไม่ว่าหรอกแชมป์นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาสายนะส่วนครูวิทยาสายตลอด
กับครูเขาติดธุระนี่ก็เลยมาสาย
โอ้ยพวกเราสองคนก็แค่ล้อเล่นแซวๆครูเท่านั้นแหละพี่ว่าเข้าไปข้างในกันดีกว่าปะ
ใช่ ไปไป
โอ้
โห
โอ้โห
นี่ครูเราพวกเราจนครูหลับไปเลยเนี่ยโหน่าสงสารจัง
โหนี่ได้ยินเหมือนที่พี่ได้ยินปะ
ได้ยินครับ ครูจับหนัก
เฮ้ยใครใครที่ไหนนอนนอนกรนใครใครมันอยู่ไหนเรียกมาเรียกเรียกเรียกมาเรียกมา
ก็ครูนั่นแหละค่ะ
โอ้เหรอ
ครูคะนี่แค่มาร้านอาหารนี่แหมแต่งตัวซะวัยรุ่นเลยนะคะแหม
แหมก็ต้องแต่งตัวกระชากวัยกันนิดนึงเพราะช่วงนี้ครูกำลังมีความรักนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ย
ครูคะว่าแต่ว่าทำไมคนเราเวลานอนต้องกรนด้วยอะคะ
ฮะ นั่นไง มาแล้ว
แล้วทำไมเราต้องนอนด้วยล่ะคะ
นั่นไง
อันนี้ฉันรู้
เพราะ
อืมเพราะเราง่วง
อืมเก่งมาก
เก่ง เอ้ยโหเพราะเราง่วงแชมป์อันนี้ใครๆก็รู้ได้จริงตอบแบบวิทยาศาสตร์สิ
ครูคะแล้วทำไมเวลาเรานอนเนี่ยเราต้องฝันด้วยอะคะ
แล้วความฝันเกิดขึ้นช่วงเวลาไหนของการนอนหลับล่ะคะ
โอ
อืมใช่ค่ะแล้วสมองมันทำงานยังไงเวลาเราหลับอะคะ
้ โอ้
แล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้แค่เผลอหลับไปแค่แป๊บเดียวนี่คำถามมันเกิดขึ้นมากมายขนาดนี้เลยเหรอไม่น่าเลยเราโอ้โห
นั่นน่ะสิโถไม่น่าเลยครูวิทยา งานเข้าเลยเห็นไหม งั้นวันนี้ผมช่วยคิดเรื่องที่จะสอนให้กับเหล่าเด็กเจ้าคำถามแล้วกันนะครับ รายการช่างคิดช่างสังเกตวันนี้นำเสนอตอน ปริศนาแห่งการนอน หลับบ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 ับการนอนคืออะไร การนอนหลับเป็นสภาวะหนึ่งของร่างกายที่การเคลื่อนไหวต่างๆนั้นจะลดลง พร้อมทั้งการรับรู้ต่อโลกภายนอกก็จะลดลงจนเกือบจะหมด แต่ก็สามารถที่จะตื่นกลับมารู้ตัวได้อย่างง่ายดายภายใน หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้น น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเรามันต้องนอนกันด้วยเนี่ยฮะคำถามนี้ดูเหมือนจะง่ายๆใช่ไหมครับแต่ส่วนที่ยากก็คือการหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมายืนยัน ยังไงก็ตามครับ นักวิจัยหลายคนก็ให้ความเห็นว่าการนอนนั้นได้ช่วยการซ่อมแซมและฟื้นฟูร่างกายของเรา และช่วยเรื่องความจำ การนอนทำให้ร่างกายของเราได้พักผ่อน และการนอนหลับเป็นการบังคับต่อร่างกายเพื่อการประหยัดพลังงาน แล้วแบบนี้เด็กๆควรจะหลับกันวันละกี่ชั่วโมงดีล่ะ จริงๆแล้วไม่มีคำตอบเป็นจำนวนชั่วโมงที่ตายตัวลงไปนะครับว่าเราจะต้องนอนกันคืนละกี่ชั่วโมง จึงจะเรียกได้ว่าเพียงพอจำนวนชั่วโมงเหล่านี้นะครับจะมากจะน้อยก็แตกต่างกันไปในแต่ละคน เพราะฉะนั้นจะนอนนานกี่ชั่วโมงจึงขึ้นอยู่กับว่าเมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าสามารถทำงานได้ตลอดวันหรือไม่ตั้งหาก แต่ถ้าพูดถึงช่วงเฉลี่ยแล้วนะครับ ในวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็จะตกอยู่ราวๆ หกถึงเก้า ชั่วโมง ส่วนวัยเด็กนี่ควรนอนอย่างน้อยเลยนะครับ แปด ชั่วโมง แล้วก็นอนก่อน สี่ทุ่มได้นี่จะดีมากเลยครับ เพื่อที่จะได้ตื่นเช้าไปโรงเรียนได้อย่างสดชื่นยังไงเล่า ปัจจัยที่มีผลต่อการนอนหลับ ปัจจัยภายในก็ได้แก่การสะสมความอ่อนเพลียจากการใช้พลังงานของร่างกายและสมอง ร่วมกับนาฬิกาชีวภาพ ทั้งนี้ครับรวมถึงความตั้งใจที่จะตื่นหรือว่าอารมณ์จิตใจด้วย เอ๊ะเอ๊ะรู้นะ ว่าจะถามว่านาฬิกาชีวภาพคืออะไรใช่ไหม คืออย่างนี้ คนเราเนี่ยนะครับ การนอนมันจะถูกกำหนดให้เกิดขึ้นจากระบบการทำงานของร่างกายระบบหนึ่งเรียกได้ว่ามีนาฬิกาอยู่เรือนหนึ่งในร่างกายของคนเราที่จะเป็นตัวบอกว่าเมื่อไรจะถึงเวลาตื่น เมื่อไรจะถึงเวลานอนหลับ ซึ่งเราเรียกมันว่านาฬิกาชีวภาพนั่นเองละจ้า แสงแดดก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มีผลต่อนาฬิกาเรือนนี้อย่างมากเลยครับ ซึ่งทำให้มนุษย์เราตื่นขึ้นมามีกิจกรรมต่างๆในตอนกลางวัน แล้วก็นอนหลับในตอนกลางคืน คราวนี้เรากลับมาดูที่ปัจจัยต่อมากันได้แล้ว นั่นก็คือปัจจัยภายนอกอันได้แก่แสง เสียง บรรยากาศ อาหาร และผลจากยา เช่นยานอนหลับ หรือว่ายาลดน้ำมูก ชนิดที่อาจทำให้เราง่วง แล้วก็พวกยากระตุ้นต่างๆ เครื่องดื่มอย่างเช่น กาแฟ ชา แอลกอฮอล์ อู้ย สามอย่างหลังอย่าเผลอดื่มเข้าไปนะครับ เพราะว่าอาจจะตาแข็งไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียว ส่วนสัญญาณที่จะบอกว่าเราควรจะนอนหลับได้แล้ว ก็ตัวอย่างเช่น มึนศีรษะ ไม่มีสมาธิอ่อนเพลีย โดยเฉพาะเกิดอาการง่วงแล้วก็ วยังไงล่ะครับ เออเออน้องๆ เคยสงสัยไหมครับว่า เอ้ย คนเราเวลาง่วงนอนทำไมต้องหาวด้วยล่ะเนี่ย นี่เลย เป็นเพราะว่าสมองมันอ่อนเพลียใช้งานมาก มีคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น และออกซิเจนมันก็ต่ำลง ทำให้ต้องหายใจเข้าแรงๆ เพื่อให้ได้ออกซิเจนชดเชย แล้วก็ขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาครับ จึงกลายเป็นอาการหาวนั่นเองจ้า
หยุดก่อนเลยครูยังไม่ให้ถามมาเคลียร์กันก่อน ว่าทำไมจึงปล่อยให้ครูรอนานขนาดนี้ฮะ
ขอโทษค่ะ ดูนี่ก่อนค่ะครู
อืม
นี่ ที่เรามาช้าเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอกค่ะ คือว่าเราเนี่ยไปเลือกขนมมาให้ครูกิน นี่ค่ะครู มีทั้งโดนัทอร่อยมากเลยแล้วก็มีอันนี้ด้วยช็อกโกแลตแล้วก็มีนี่ช็อกบอลแล้วก็มีขนมสอดไส้ไส้กรอกด้วย
อืม อืมอืม
นี่แล้วก็มีน้ำ
อืม
พวกเราเนี่ยมอบให้ครูหมดเลยหายโกรธหรือยังคะ
อืมมากมาย
หายโกรธแล้ว
อ้าว
ง่ายขนาดเนี้ย
เออก็เด็กๆรู้ตัวว่าทำผิดแล้วก็ขอโทษครูด้วยจะให้ครูเนี่ยใจร้ายไส้ละมุดได้ยังไง <laughs> เอางี้ละกันเที่ยงแล้วครูยังไม่ทานอะไรเลยมามากินกันก่อนเอาแจกกันเลยแจกกันเลยแจกกิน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 
เยี่ยมเลย
การนอนหลับ การนอนหลับนั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มเซลล์ขนาดเท่าหัวเข็มหมุดที่มีชื่อย่อว่า วี แอล พี โอ เมื่อถูกกระตุ้นจากอะดีโนซีน ซึ่งเป็นสารเคมีในสมองที่สะสมในแต่ละวัน วี แอล พี โอ นั้นก็จะส่งสัญญาณไปยังศูนย์ควบคุมการตื่น ให้หยุดสร้างฮิสตามีน และสารเคมีอื่นๆที่ทำให้เราตื่นตัวการตื่นนอน การตื่นนอนถูกกระตุ้นโดยนาฬิกาชีวภาพเรือนหลักของร่างกายที่อยู่ในกลุ่มเซลล์เล็กๆ ที่มีชื่อย่อว่า เอส ซี เอ็น ซึ่งจะตอบสนองต่อแสงสว่างโดยส่งสัญญาณตื่นนอนที่สั่งการให้ วี แอล พี โอ หยุดทำงาน ศูนย์ควบคุมการตื่นจึงกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
อืมแล้วดาวว่ามันขาดอะไรไปอย่างค่ะคุณครู ทุกครั้งที่เราเรียนรู้เรื่องอะไรครูจะพาเราไป
แหมณดา นี่ณดาอย่าบอกนะว่าจะให้คุณครูเนี่ยพาพวกเราเนี่ยไปหลับไปฝันกลางวัน แล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องการนอนหลับในฝันอะ
ครูทำได้
ฮะ ครูสามารถทำให้เราหลับแล้วก็ฝันไปพร้อมๆกัน แล้วก็ไปเรียนรู้ในฝันเหรอคะ
นี่คือผ้าแพร ซึ่งเป็นของต้นตระกูลบรรพบุรุษของครูเองซึ่งเป็นของคุณปู่คุณปู่ของปู่ทวดอีกทีหนึ่งรู้ไหมว่าผ้านี้นะถ้าเกิดว่าเราเอามาห่มแล้วเนี่ยจะทำให้เราหลับแล้วก็ฝันดีบางครั้งฝันไปโผล่ถึงเมืองจีนเลยทีเดียวนะจ๊ะจะบอกให้
นี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าคุณครูเนี่ยมีเชื้อสายจีนด้วยดูจากสีผิวแล้วไม่น่าจะใช่อ่ะ
บางครั้งมันก็มีอะไรพาเหล่าพากอบ้างเล็กน้อยเอางี้ละกันมามาตามครูไปข้างในเราจะไปนอนหลับฝันดีกันมา ตามมาเลยป่ะ เอาละมาเด็กๆมามาเข้านอนได้แล้วมา เตรียมตัวฝันดีนอนเลยอ่ะแชมป์มานอนใกล้ๆคุณมานี่มาลงไปลงไปลงไป ผ้าแพรผ้าแพรห่มแล้วฝัน <laughs> นี่ ฟับไป อ่ะห่มไปซะห่ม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  อ่ะ พร้อมนะหลับนะ
ที่นี่เนี่ยสวยเหมือนในฝันเลยเนาะแชมป์นอนนะดาเนาะ
ก็เหมือนเมืองจีนแต่ฉันว่ามันแปลกๆก็ครูวิทยาสิ
แปลกไงอะ เออ ครูวิทยา
ครูวิทยา
ครูวิทยา ครูวิทยา อยู่ไหนเนี่ยครูวิทยา
ครูวิทยา
วิทยา อยู่ไหนเนี่ย
ข้าอยู่นี่
อุ้ยมาอยู่ในความฝันพร้อมกันทั้งสี่คนจริงๆด้วยน้องๆในชีวิตจริงคนเราทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับแต่เนี่ยสมมุติขึ้นเฉพาะในรายการนี้เท่านั้นนะจ๊ะเอ้าติดตามต่อเลยดีกว่า
ฮ่องเต้เสด็จแล้ว
ถวายบังคมพะยะค่ะ เฮ้ย ทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปี
ตามสบาย
ขอบพระทัยพะยะค่ะ
เอ้ย นี่มัน ครูวิทยา
โอ้นึกว่าห้องเต้ที่ไหนที่แท้ก็ครูวิทยาของเรานี่เอง
โอ้นี่เป็นเพราะอิทธิฤทธิ์ของผ้าแพรของปู่ของปู่ของทวดของครูวิทยาเนี่ยนะถึงทำให้เราหลับสบายขนาดนี้เนี่ยโอ้โหมหัศจรรย์
ไม่ใช่หรอก จริงๆแล้วไม่ใช่ของปู่ของปู่ของทวดอะไรของครูหรอกก็แค่ซื้อมาจากสำเพ็งอ่ะ
อ้าวซะงั้น
จริงๆแล้วที่พวกเราสามารถนอนหลับกลางวันแสกๆกันได้เนี่ยเป็นเพราะว่าวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยนะลูกจำได้ไหมก่อนที่พวกเราจะนอนหลับกันเนี่ย เราทานกันทั้งขนมปัง ขนมเค้กโอ้ทานกันเยอะแยะมากมายสักขนาดนั้น
แล้วมันยังไงอะครับ
เพราะการกินอาหารมื้อใหญ่ๆทำให้เลือดส่วนใหญ่ระดมไหลมาที่กระเพาะอาหารเพราะต้องทำการย่อยอาหารปริมาณมากให้เสร็จสิ้นทำให้เลือดไหลหมุนเวียนไปสู่ส่วนอื่นๆของร่างกายน้อยลงจึงทำให้พลังงานโดยรวมลดลงโดยเฉพาะในส่วนของสมองจึงทำให้รู้สึกเฉื่อยชาที่สำคัญเกิดอาการง่วงซึมยังไงล่ะ
ถูกแล้วครับครู ซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวกับระบบประสาทอัตโนมัติและฮอร์โมนยังไงเล่าแต่ยังมีเรื่องธรรมชาติของนาฬิกาชีวภาพที่มีช่วงเวลาทำให้เกิดการนอนได้ง่ายๆสองช่วงนะครับ ก็คือช่วงบ่ายต้นๆ และก็ช่วงกลางคืนด้วยนะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ว่าแต่นี่เราเข้ามาอยู่ในความฝันจริงๆแล้วเหรอครับเนี่ย
ถูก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 ต้อง
แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยความฝันเกิดขึ้นช่วงไหนของการนอนหลับล่ะคะ
โอ้ ถ้าจะให้ครูอธิบายเรื่องนี้ได้เนี่ยนะเด็กๆต้องทำความเข้าใจ ในเรื่องของระยะของการนอนหลับซะก่อนนะจ๊ะ
ระยะของการนอนหลับในตอนกลางคืนเราจะเข้าสู่วงจรการหลับหลายช่วงที่ดิ่งลึกลงเรื่อยๆในระยะที่หนึ่งหรือว่าช่วงหลับตื้นเป็นช่วงที่เราครึ่งหลับครึ่งตื่นในระยะที่สองคลื่นสมองจะช้าลงและมีช่วงที่คลื่นเร็วขึ้นเป็นครั้งคราวระยะที่สามคือช่วงหลับลึกคลื่นสมองช่วงนี้จะช้ามากหลังจากที่เราได้หลับพักผ่อนมาถึงระดับหลับลึกแล้วนะครับก็จะหวนกลับคืนไปสู่ระดับที่สองก่อนที่จะเข้าไปสู่ระดับที่เรียกว่าเรมระดับนี้นะครับได้ถูกแสดงให้ปรากฏออกมาโดยการเริ่มต้นเคลื่อนไหวของลูกในตาอย่างรวดเร็วแสดงว่าในขั้นตอนการนอนระดับเรมนี้จะมีการกระตุกของกล้ามเนื้อตาแต่กล้ามเนื้อส่วนอื่นๆนั้นจะเคลื่อนไหวน้อยลงการหลับช่วงเรมจึงมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าช่วงหลับฝันและเราก็จะมีการหลับและการหลับฝันเป็นวงจรคืนละ สี่ถึงหก วงจรทีเดียว ความฝันคืออะไร ความฝันนั้นเป็นกลไกของสมองอย่างหนึ่งใช้สำหรับเก็บความทรงจำและก็ความรู้สึกเกี่ยวกับจิตใต้สำนึก นักวิทยาศาสตร์เขาได้มีการศึกษาความฝันโดยอ้างอิงกับการเคลื่อนไหวของดวงตาขณะนอนหลับหรือว่าเรม การกระตุ้นของต่อมพอนส่วนประกอบส่วนหนึ่งของก้านสมองหรือการเปลี่ยนแปลงของการเต้นของหัวใจโดยเชื่อว่าคนทุกคนเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะมีความฝันในปริมาณที่เท่าเทียมกันนะครับถึงแม้ว่าบางคนจะรู้สึกว่าไม่ได้ฝันหรือว่านานๆทีจะได้มีความฝันนั่นก็เป็นเพราะสาเหตุที่ว่าความฝันของบุคคลนั้นจางหายไปเมื่อตอนตื่นนอนความฝันนั้นมักจะเลือนหายนะครับถ้าสถานะของการฝันของบุคคลนั้นค่อยๆเปลี่ยนจากสถานะเรมเป็นสถานะเดลต้าแล้วก็ตื่นนอนแต่ในทางกลับกันครับถ้าบุคคลนั้นตื่นขึ้นขณะที่อยู่ในสถานะเรมอย่างเช่นตื่นโดยนาฬิกาปลุกบุคคลนั้นมักจะจำเรื่องที่ฝันได้แต่ยังไงก็ตามไม่ใช่ว่าทุกความฝันแล้วครับที่จะถูกจำได้เนี่ยกายวิภาคของการนอนหลับไฮโปทาลามัสเป็นกลไกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของการนอนหลับประกอบไปด้วยกลุ่มเซลล์ประสาท วี แอล ที โอ และ เอส ซี เอ็น ที่ควบคุมรอบการนอนและก็สารเคมีที่กระตุ้นการหลับการตื่นครับทาลามัสสกัดกั้นสัญญาณจากประสาทสัมผัสเพื่อให้สมองสามารถจัดการกับข้อมูลที่ได้รับมาตลอดทั้งวันได้อย่างเต็มที่ต่อมไพเนียลสร้างสารเมลาโทนินเมื่อนาฬิกาชีวภาพรับรู้ถึงความมืดเพื่อเตรียมสมองให้พร้อมสำหรับการนอนหลับ ฮิปโปแคมปัสเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความทรงจำครับโดยทบทวนความทรงจำเพื่อจัดเก็บระหว่างการหลับช่วงเรม พอนส์เกี่ยวข้องกับทั้งการตื่นและการฝันโดยพอนส์จะยับยั้งสัญญาณที่ส่งไปยังไขสันหลังในระหว่างการหลับช่วงเรมทำให้เราไม่ลุกขึ้นมาทำท่าทำทางเหมือนอย่างที่ฝันนั่นแหละครับเปลือกสมองได้รับสัญญาณกระตุ้นจากพอนส์ขณะหลับช่วงเรมการฝันอาจจะเป็นภาวะที่เปลือกสมองพยายามสร้างเรื่องราวจากข้อมูลที่รวบรวมไว้ขณะที่ตื่นนะครับเรตินามีเซลล์พิเศษที่ส่งสัญญาณการตื่นไปยังสมองเพื่อรับรู้หรือว่าสัมผัสกับแสงสว่าง
ท่านพ่อท่านเมื่อยตรงไหนท่านบอกข้ามาเดี๋ยวข้าจะนวดให้
ถ้าเมื่อยตรงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ้าวไงจากฮ่องเต้กลายเป็นท่านพ่อแล้วเล่าโธ่
มาแล้วโอสถร้อนๆค่ะต้มจาก สองพัน ปีผสมไข่มุกหมื่นปีกินแล้วเนี่ยผสมแปะควยด้วยบำรุงครรภ์ อุ้ย เอ้ย บำรุงไต <laughs> ก็จะได้ให้ท่านพ่อเนี่ยหลับสบายหายนอนกรนยังไงล่ะคะ
นี่จริงๆแล้วเนี่ยนะครูอ่ะแกล้งนอนกรนไม่อย่างนั้นเด็กๆจะมีเรื่องราวให้มาเรียนรู้กันในวันนี้หรือไงแล้วไม่มีหรอกแล้วก็อีกอย่างนะเรื่องของการนอนกรนเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกเลยอย่างหัวเราะเป็นอันขาดเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะการนอนกรนเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญของโรคซึ่งอันตรายถึงขั้นชีวิตเลยทีเดียวนะครับผมครูบอกแล้วไงไม่ใช่เรื่องตลกอีกอย่างนะการนอนกรนเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงเฉพาะแค่ผู้ใหญ่อย่างเดียวเด็กๆอย่างเราเนี่ยก็อาจจะนอนกรนได้ด้วยเหมือนกันเห็นไหมมันไม่ใช่เรื่องตลก
โอ้ยขอโทษค่ะ
โหย
อืมไม่เป็นไรลูก
โหย เห็นคุณครูเล่าอย่างนี้แล้วเนี่ยชักอยากจะรู้เรื่องของการนอนกรนแล้วสิคะ
อืมครูก็อยากรู้เหมือนกันไงเอางี้ด้วยกันไปฟังคุณหมอพูดให้ฟังดีกว่า เชิญเลยครับคุณผู้ชม
เสียงกรนเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เสียงกรนเนี่ยก็เกิดจากลมหายใจนะครับ ผ่านที่แคบบริเวณจมูกหรือลำคอนะครับ แล้วมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นนะครับ คนปกติเนี่ยเวลาหายใจจะไม่มีเสียงดัง เพราะว่าทางเดินหายใจเนี่ยจะ กว้างแล้วก็ตึงพอนะครับ แต่คนนอนกรนเนี่ยทางเดินหายใจเนี่ยจมูกหรือลำคอจะแคบแล้วก็หย่อนกว่าปกตินะครับ ก็จะทำให้มีการสั่นสะเทือนและเกิดเสียงขึ้นครับ คือการนอนกรนเนี่ยอาจจะนำไปสู่อันตรายได้หรือเปล่าเนี่ยขึ้นว่าเป็นขึ้นอยู่กับว่าเป็นนอนกรนชนิดไหนนะครับ การนอนกรนจริงๆแล้วเป็นแค่อาการอย่างหนึ่งที่บอกว่าลมหายใจผ่านที่แคบอย่างที่บอก แต่นี้ลมหายใจผ่านที่แคบเนี่ยอาจจะมีเป็นแค่เสียงสั่นสะเทือนเฉยๆแล้วสร้างความรำคาญ หรือว่ามีการกรนแล้วก็หยุดหายใจร่วมด้วยนะครับ เช่นว่ากรนๆแล้วก็สะดุดหายใจไม่สะดวกนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีการขาดออกซิเจนนะครับ แล้วก็ทำให้การนอนเนี่ยไม่ไม่สดชื่นไม่เต็มอิ่มนะครับ ซึ่งอาจจะมีผลเสียอย่างอื่นตามมา ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นนอนกรนชนิดอันตรายได้เหมือนกัน เราจะทราบได้อย่างไรว่ามีการหยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคนที่นอนกรนเองเนี่ยบางที ก็อาจจะไม่ทราบว่าตัวเองหยุดหายใจหรือเปล่า อาจจะมีคนสังเกตเห็นว่ากรนกรนแล้วก็เงียบหรือว่าหายใจสะดุดนะครับ หรือว่านอนกระสับกระส่ายตื่นบ่อย แต่ว่าตัวของคนนอนกรนเองเนี่ยถ้า ตื่นนอนมากแล้วก็ยังตื่นขึ้นมามีความรู้สึกอ่อนเพลียนะครับ ไม่แจ่มใสนะครับ หรือว่าง่วงนอนกลางวันมากผิดปกติเนี่ย อันนี้ก็อาจจะสงสัยว่ามีภาวะหยุดหายใจร่วมด้วยนะครับ บางคนอาจจะมีคอแห้งหรือว่าปวดศีรษะตอนเช้าๆเนี่ย ถ้าสงสัยเนี่ยก็ควรจะไปตรวจนะฮะ ควรไปพบแพทย์ ซึ่งอาจจะได้รับการทำ sleep test หรือการตรวจการนอน ซึ่งก็จะช่วยยืนยันว่าเป็นโรคหยุดหายใจจริงหรือเปล่านะครับ
ครูคะที่ครูว่าเด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยก็นอนกรนได้ครูล้อเล่นใช่ไหม
ใช่ครูล้อเล่นจะบ้าเหรอจริงๆครูไม่ได้ล้อเล่นนะเด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยก็สามารถนอนกรนได้ด้วยเหมือนกัน
แล้วไอ้การนอนกรนนี่มันมีสาเหตุมาจากอะไรอะคะครู
นี่ไง
ในเด็กอาการนอนกรนมักจะมีสาเหตุมาจากต่อมทอนซิลที่เห็นอยู่ข้างๆลิ้นไก่ในคอทั้งสองข้างน่ะมีขนาดโตมากเพราะว่ามีการอักเสบเรื้อรังซึ่งอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการอักเสบเรื้อรังของบริเวณช่องคอด้วยนะครับต่อมอะดีนอยด์ซึ่งอยู่ที่บริเวณด้านหลังโพรงจมูกมีขนาดโตมากเพราะว่ามีการอักเสบเรื้อรังซึ่งอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการอักเสบเรื้อรังของบริเวณช่องจมูกรวมทั้งโพรงไซนัสภาวะจมูกอักเสบเรื้อรังอย่างเช่นโรคภูมิแพ้เพราะว่าเป็นเหตุให้แน่นจมูกหายใจไม่สะดวกก็ต้องอ้าปากช่วยหายใจก็เลยยิ่งทำให้นอนกรนได้มากขึ้นไซนัสอักเสบโดยเฉพาะไซนัสอักเสบเรื้อรังจะมีน้ำมูกข้นแล้วก็จมูกบวมทำให้หายใจทางจมูกไม่สะดวกจึงนอนกรนได้ภาวะที่มีเนื้องอกในโพรงจมูกอย่างเช่นริดสีดวงจมูกหรือว่ามีผนังกั้นจมูกคดซึ่งมักจะเกิดร่วมกับเยื่อบุจมูกบวมโตทำให้หายใจทางจมูกไม่สะดวกจึงได้นอนกรนครับ
อืมครูครับ เช่นว่าเราหลับกันมานานมากแล้วนะครับเนี่ย
นั่นน่ะสิคะครูแล้วเมื่อไหร่เราจะตื่นนะคะเฮ้ยหรือว่าพวกเราจะไม่ตื่นอยู่ในแต่ละความฝันนะครู
ตุ๊ตู่ครูว่าตุ๊ตู่ดูหนังเยอะเกินไปแล้ว
นาดาอยากกลับบ้านนาดาอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ใครก็ได้ปลุกเราที ใครก็ได้ปลุกเราทีช่วยด้วยปลุกหน่อยปลุกด้วย
สกปรกจังเลย อ้าว ใครมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ยอมกลับบ้านสักที ลองปลุกดูดิใครวะ ตื่นแล้วตื่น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 
เอ้ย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 เดี๋ยวก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตื่นตื่นตื่น ตื่นแล้ว ตื่น
เหมือนเหมือนว่าจะมีใครมาปลุกพวกเราแล้วแหละตอนนี้
ตื่นตื่นตื่น ตื่นแล้ว ตื่น ร้านอาหารนั่นเนี่ยไม่ใช่บ้านเร็วเร็วเร็วตื่นตื่น
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ ไม่ต้องไหว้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 ครับ
ขอบขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
เด็กๆกลับมา
ครับ
นึกว่าจะฝันยาวซะแล้ว
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมมีเบอร์โทรไหมเบอร์โทร
เบอร์ร้านครับเบอร์ร้าน
เอาเบอร์ร้านนะครับ ชอบ
ร้านนะครับร้าน
ร้านเออร้านร้านร้านเออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวว่าจะช่วยผมถูก
โอ้ไม่ไปไม่ช่วยดีกว่าครับ โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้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 ไปแล้วไปแล้วเอาไปไปเร็ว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  ตายตายตาย
ช่างคิดและช่างสังเกต